มันก็คือเป็นกางเกงนั่นเองนะคะนุชสั่งมา3ตัวด้วยกัน สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเจนุชมหาชัยนะคะ วันนี้เราก็มาแกะกล่องพัสดุกันนะคะ วันนี้ก็คือแกะชิ้นเดียว อันนี้ มันคืออะไรหรือมันคืออะไร ไม่รอช้านะคะ เราก็ฉีกกันไปแล้วค่ะ มันก็คือเป็นกางเกงนั่นเองนะคะนุชสั่งมา3ตัวด้วยกัน3สีนะคะ นี่ มันก็จะเรียบร้อยนิดนึง คือมันจะยาวไง มันจะไม่สั้นนะคะ ก็เกือบถึงเข่า ก็คือเหนือหัวเข่ามาหน่อยนึงนะคะ นี่แหละ อันนี้คือสั่งไซส์ L มานะคะ ก็ส่องแล้ว ผ้าไม่ได้บาง ไม่ได้บาง แต่ก็ไม่ได้หนาจนเกินไปนะคะ ก็เอาเป็นว่าใส่แล้วก็คือไม่เห็นกกนแล้วกันเนาะ โอเค ถือว่าได้อยู่นะ การตัดเย็บโอเคนะคะ ซิปใช้งานได้ปกติ ประมาณนี้นะคะ มีกระเป๋าด้านข้างสองข้างนะคะ แล้วก็ทรงมันแบบนี้ นี่ จากร้านนี้นะครับ อันนี้ชื่อแบรนด์นะครับ โอเค เดี๋ยวไง เดี๋ยวถ้ามีตะกร้าเดี๋ยวปักไว้ให้นะเพี้ยน คือพอเราโตขึ้นเราเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเราก็ไม่ใส่กางเกงขาสั้นแล้วนะคะ สั้นจุๆแบบปิดง่ามก้นเราก็จะไม่ใส่นะคะ เราก็จะใส่แบบเรียบร้อยนิดนึงนะคะ นี่แหละ ตัวแรก ตัวที่สอง สีเทาอ่อน นี่ สีเทาอ่อนนะคะ ตัวนี้ไม่มีกระเป๋าหลังนะ มีแต่กระเป๋าด้านข้างนะคะ ตัวที่สามเป็นเทาเข้ม ตัวนี้ กระเป๋าด้านข้างเหมือนกัน ไม่มีกระเป๋าหลังนะคะ เราก็ต้องแต่งตัวให้มันเรียบร้อยขึ้นนะคะ นี่ ชอบนะ ผ้าเขาโอเคอยู่นะ ไม่หนาแล้วก็ไม่บางจนเกินไปมองไม่ทะลุนะคะ โอเค มองไม่ทะลุ ถือว่าได้อยู่นะคะ เพราะว่าบางเจ้ากางเกงเนื้อผ้าที่จะแบบบางมาก บางมาก แล้วแบบมองทะลุเลยนะคะ คราวนี้ก็ใส่กางเกงในก็คือไม่ต้องกลัวแล้วว่ามันจะเห็นมันจะโป๊นะคะ นอกจากขาแหกแหวกขานะคะ ก็จะเห็นในช่วงขานะคะ ไม่มีซับในให้นะ ไม่มีซับในให้นะคะ แล้วก็อันนี้ผ้ากระเป๋านะคะ ผ้ากระเป๋ากางเกงเทาสีเข้มก็จะเป็นผ้าดำ เทาสว่าง ผ้าดำ ชมพูหรือว่าส้มก็ไม่รู้ ชมพูมั้ง ส้มมั้ง จะเป็นสีขาวนะคะ ส่วนมากอะไอกระเป๋าเนี่ยจะเปื่อยก่อน จะขาด โอเค ประมาณนี้ อันนี้คือจากร้านเดียวกันนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ นี่ แต่งตัวให้มันเรียบร้อยขึ้น กางเกงที่แบบปิดง่ามก้นเราก็ไม่ใส่แล้วนะคะ เราก็จะต้องเลือกกางเกงที่ยาวขึ้นมานิดนึงนะคะ ประมาณนี้ มันก็คือจะประมาณนี้นะคะ หัวเข่านะคะ นี่ เป็นประมาณเข่านะคะ มันจะเรียบร้อยกว่า นี่อ่ะ เนี่ยประมาณนี้ มันจะเรียบร้อยกว่า ปิดเลยอย่างนี้เหรอไม่ใช่ อยู่ประมาณนี้นะคะ ก็จะประมาณเข่า มันจะเรียบร้อยกว่า ที่เราจะใส่กางเกงที่แบบว่า ปิดแค่ง่ามตูดนะคะ ปิดแค่ง่ามตูดแค่เนี้ย มันจะดูไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ เราก็ต้องเปลี่ยนเป็นใส่กางเกงตัวยาวขึ้นนะคะ โอเค เดี๋ยวจะติดตะกร้าไว้ให้นะคะ